คือถ้าเกิดแกเป็นนายกเลยเนี่ยผมเชื่อว่าจะค่อนข้างที่จะเร็วเกินไปในทางการเมืองเนี่ยคุณเร็วเกินไปมันไม่ใช่เรื่องดีนะเพราะยิ่งเร็วคุณยิ่งพลาดคุณทักษิณแกวางแผนว่าเป็นตัวหลอกเพื่อจะเอาคะแนนใช่ไหมแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยผมว่าไปได้เก่งที่สุดก็คือรัฐมนตรีหรือรองนายกและแกก็ต้องมีใครที่เตรียมที่จะขึ้นนายกแทนหมายความว่ามีการคุยกันแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาได้จริงทำไมแล้วเกิดสวไม่เอาขึ้นมามันก็ยังไม่ได้อยู่ดีทำไมสวเขาฟังมติมหาชนที่ไหนล่ะก็ฟังมติคนที่เลือกเข้ามาแต่งตั้งเข้ามาผมว่าไอ้ตัวนี้เป็นประเด็นอยู่ ผมเชื่อมั่นว่าแกคือถ้าเกิดแกเป็นนายกเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าจะค่อนข้างที่จะหนึ่งเร็วเกินไปเร็วเกินไป ในทางการเมืองเนี่ยคุณเร็วเกินไปมันไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะยิ่งเร็วคุณยิ่งพลาด ข้อที่สองเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณแกวางแผนว่าเป็นตัวหลอกเพื่อจะเอาคะแนนใช่ไหมแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยผมว่าไปได้เก่งที่สุดก็คือรัฐมนตรีหรือรองนายก และแกก็ต้องมีใครที่เตรียมที่จะขึ้นนายกแทน หมายความว่ามีการคุยกันแล้วมีการคุยกันแล้วมีการคุยกันคร่าวๆแล้ว มีการคุยคร่าวๆแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาได้จริงทำไมแล้วเกิดสวไม่เอาขึ้นมามันก็ยังไม่ได้อยู่ดี ทำไมถึงแม้จะอ้างมติทำไมสวเขาฟังมติมหาชนที่ไหนล่ะ ใช่ป่ะ เขาฟังมติคนที่เลือกเข้ามาแต่งตั้งเข้ามา ผมว่าไอ้ตัวนี้เป็นประเด็นอยู่ผมมองอย่างนี้นะในความรู้สึกผมมองงี้ถ้าจะให้อุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกเลยเนี่ยดูแล้วมันเร็วเกินไปดูแล้วมันอาวุโสน้อยเกินไปวุฒิภาวะหรือว่าวัยวุฒิจะน้อยเกินไปแต่เป็นการลงเพื่อเรียกคะแนนเนี่ยอันนี้ได้ เพราะไอ้คนรุ่นใหม่นะ เป็นตัวแทนนะ หรือเปล่า ตัวแทนประชาธิปไตยคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะได้ เพราะว่าแต่ขึ้นเป็นนายกเลยเนี่ยผมว่ายังหรืออาจจะเป็นการต่อรองว่าเฮ้ยนายกต้องขอทางฝั่งนี้นะ ทำไมถึงให้มึงร่วมรัฐบาลไม่งั้นเดี๋ยวมึงโดนปฏิวัติอีกนะ <laughs> ให้มึงไปอยู่สักพักนึง8 เดือน 9 เดือนเอาเปล่า เดี๋ยวก็มีเรื่องอีกผมคิดว่าเป็นการประนีประนอมมากกว่าในครั้งหน้า เพราะว่าทักษิณเนี่ยโทนี่เขาเรียนรู้แล้วใช่ไหมอะไรที่แบบว่าคือเค้กก้อนนี้คุณต้องแบ่งกันกิน การที่มีเค้กก้อนนี้แล้วคุณไม่แบ่งใครเนี่ยทักษิณได้รับทราบ แมสเสจนี้แล้วจากทุกๆครั้งที่ผ่านมา ในครั้งก่อนๆทักษิณเอาทั้งกลุ่มนายทุนไปเอาทั้งกลุ่มนักการเมืองกวาดทุกกวนเลยเข้าไป จะเอาแม้กระทั่งกองทัพเอาไม่ใช่เหรอที่แต่งตั้งลูกพี่ลูกน้อง ตัวเองข้ามมา นั่นทำให้ป๋าเปรมโกรธเนี่ย คือเอาทุกส่วนเลยในเค้กก้อนนี้ของประเทศไทยทั้งนายทุนทั้งนักการเมืองทั้งทหาร มันก็เลยเป็นบทเรียนแล้วว่ามันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือแบ่งเค้กกันกิน แบ่งเค้กกันกินไปทำการบ้านให้ดีที่สุด ก็คือการเลือกตั้งสสเมื่อได้คะแนนมากที่สุด โอกาสที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลการจะผลักพลังประชารัฐให้เป็นฝ่ายค้าน นะประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน นะครับ พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับอนุทินก็เป็นไปได้ มันอยู่ที่สูตรแต่ผมเชื่อว่านายกเนี่ย คงจะไม่ใช่แต่เป็นตัวที่ ในการรันแคมเปญเนี่ยเป็นไปได้ รันแคมเปญนำแคมเปญนะเป็นรายชื่อ ของพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นไปได้ท้ายสุดแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการคุยกันว่าเฮ้ย นายกต้อง คนนี้ซึ่งอาจจะเป็นอนุทินก็ได้ อาจจะเป็นอนุทินก็ได้เพราะอนุทินมัน ดูแล้วแบบว่าประนีประนอมกว่า ดูแล้วยังคุยง่ายใช่ไหมดูแล้วยังไม่ใช่สายตรงเท่าไหร่ ถ้าอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมแหละคือเหมือนยิ่งลักษณ์เนี่ยแหละ ใช่ไหมคือสายตรงแล้วก็อาจจะแบบว่า ยังไม่ได้ เชี่ยวชาญเท่าไหร่แล้วจะโดนจับผิดนู่นนี่นั่นแล้วอาจจะไปพลาดนู่นพลาดนี่แล้วก็เอามาตีใช่ไหมไอ้เรื่องนี้มันมีในอดีตเห็นอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็โดนไปอีก8 ปีหรอก คนที่เป็นคนอื่นเนี่ยก็ต้อง มีวุฒิภาวะแล้วก็ต้อง มี ให้สังคมยอมรับผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยมาจุดหนึ่งแล้วผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็คงจะต้องยอมที่ประนีประนอมการเลือกชัชชาติมาก็ส่งสัญญาณแล้วว่าประนีประนอม ถ้าไม่งั้นก็ต้องเลือกคุณวิโรจน์ ทำไมจริงๆคุณวิโรจน์กับคุณสุชัชวีเนี่ยคะแนนเท่ากันห่างกันเป็นหลักร้อยหลักพันนี่มันนิดเดียวเอง ทำไมถือว่าเท่ากันไม่งั้นก็ต้องไปเลือกคุณวิโรจน์แล้วพูดวิโรจน์แกชนเนี่ยชนคนกรุงเทพก็ไม่ได้เอาก็เอาคนที่ภาพลักษณ์ประนีประนอม การเลือกคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหมายถึงชนนะเพราะคุณอุ๊งอิ๊งในสายตรงทักษิณเลยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเฮ้ย คนเกิดตีมาบอกว่าเฮ้ยบอกทักษิณกลับมาอีกแล้วบอกทักษิณกลับมาอีกแล้วเนี่ย แต่งตั้งคนนั้นคนนี้มาเดี๋ยวก็มีอีกแล้วคอร์รัปชันนะ ทุจริตเชิงนโยบายเอามาละ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะประนีประนอมกับสังคมไทยแล้วก็โดยส่วนรวมเนี่ยกองทัพก็ดีนะครับกับสิ่ง ฝ่าย conservative ทั้งหมดก็คือต้องหาคนที่กลางๆหน่อยซึ่งอาจจะเป็นนักการเมืองนะผมไม่รู้ก็อาจจะเป็นพรรค นะหรืออาจจะเป็นใครที่อยู่ในรัฐบาลผมไม่รู้นะ อาจจะร่วมกันไปร่วมกันมาแล้วอาจจะได้ สมคิดก็ได้นี่ใช่ไหมสมคิดอาจจะคือรายชื่อนายกอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องคุณต้องเป็นนั่นเนี่ย เป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วคุณขึ้นมา เป็นนายก ก็อาจจะเป็นคนอื่นได้